ขึ้นสองร้อยหกลงร้อยเจ็ดว่ะ ขออย่างเดียวอย่าเจอโปรก็พอ
อืม เย้แค่ นี่มันหมื่นล้วน
พี่เพลงเล็กแคทอะไรนั่นยังไงที่เสียงเพลงเพราะ
อ๋อ พี่แม่งตอนนี้พี่ไปพี่อยากได้อาซิมพี่อยากได้อาซิมอฟป่ะฟิล
ๆจิม
เอ๊ะไอ้เหี้ยเยอะเอ๊ะไอ้หู ถอยเขานะเยอะเยอะ <coughs> รอรอเพื่อนมาเสริม
เฮ้ยไม่ใช่ละ
B one, B two, B two.
เอเอเอ
บี ทู พ่อของไอ้สัตว์เอมเข้ามาเยอะแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยแค่ เออว่ะมันเข้าทีละสองเว้ยสูตรไหนมันวะ <coughs> ไอ้เหี้ยแค่ทีม
B down.
ยอดว่ะ อาซิมอฟอยาก ได้อ่ะ
โกมิดไอโกมิด
Don't know about C two.
พี่ ขายทุกอย่างออกในตัวหมดเลยนะพี่รอไปซื้ออาซิมอฟฟิว
Stay, stay A. अरे भाई
ให้ให้ให้เพื่อนใส่ใส่ก่อนก็ได้ เดี๋ยวพี่ดูแบบจากเพื่อนก่อน อยู่ฝั่งซ้าย
A main. Yeah, under.
สวย โอ้โหหวานเจี๊ยบเฮ้ยตาแรกก็เอาเลยเว้ย <coughs> ดีดีดีแบ่งพี่เยอะ
มันว่าของแท้
เฮ้ยกูแข่งพี่เลยแข่งขันมาสามวันนี่ยิงตาละยี่สิบเลยนะเว้ย เจ็ดเคแต่พรีเมียร์ยังไม่รู้นะ
ทำไมปิงผมหกสิบเลยวะ
มันหกสิบอยู่แล้วดิตาเนี้ยเราหกสิบดิ มันขึ้นบอกตั้งแต่ตอนเริ่มเกมแล้วไอ้น้อง
ใช่เหรอไม่ได้ดูเลยวะ
เออ บอกว่าอ่าค้นหาได้จะตอนเนี้ยคือเราหาได้เยอะสุดอะหกสิบปิงเว้ย คนต่ำ
อ๋อเราไม่เล่นก็ได้ฮะ
คนต่ำกว่าหกสิบปิงอะมันไม่มีคนเล่นเนี่ย
Come on, let's get this started.
แถวเรา นอนกันหมดแล้วมั้งไอ้เหี้ย เฮ้ยมิดเยอะเว้ย เฮ้ยเค
เพื่อนกดรั่วเลย มีนะมีนะเอมีนะ
มีมีโอเคโอเค ฟิลดูข้างบนแบบข้างบนไว้แล้วกัน
ได้พี่
Sounds good.
ดูดูบนไว้เลยพี่ดูล่างฮะ
Flashbang out.
ล่างมาล่างมา
อ่ะมาแล้วมาแล้ว บนก็มีบนก็มาบนก็มา
บนมีบนมี
โอ้โห ไอ้เหี้ยเจ็บ เจ็บตัวนั้นแหละอยู่ซ้ายล่างสวย ถึงกันหลังเจาะเลยทีเดียวเชียว เดี๋ยวพี่ขายพี่ขายของหมดตูดเลยหมดตัวเลยนะฟิลจะไปซื้อซีมอลเว้ย
เท่าไหร่เก่ง
อ่าพี่คิดอยู่เว้ยมันมีรอยถลอกมันมีคำว่ารอยถลอกเล็กน้อยอะพันหนึ่ง
อาสมอคือสเก็ตปืนเหรอ
แต่ เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่รอยถลอกเล็กน้อยอะสองพัน New Factory กูซื้อไม่ไหวไอ้เหี้ย สี่พันกว่า
อยากลองเปิดกล่องว่ะ
สักหน่อยวะล่ะ ฟิลฟิลมีอีกมีอีก
Middle.
สวยพี่
โอ้ยไอ้เหี้ยมีอีกตัวนึงเดี๋ยวเจ็บเจ็บเหมือนกันอ้าวโอ้โหไอ้เหี้ย
อุ้ยวิ่งยิงเลยว่ะ
ไม่ธรรมดา พี่ไม่เห็นพี่ไม่เห็นมาแล้วพี่อยากได้เลยไอ้เหี้ย รอยถ้าแบบเหี้ยเหี้ยจะจัดๆอะคือรอยถลอกอย่างมากมายเลยทีเดียวเชียวอะเจ็ดร้อย
โอ้โหราคาสูงเลยนะ
ไอ้เหี้ยแต่คือเจ็ดร้อยมัน
ปืนมันเพิ่งเข้าใหม่ใช่ไหม
มันถลอกอะมันไม่ไม่อะอ๋อคือไอ้สี่ไอ้เขาเรียกนะไอ้ปืน ปืนตั้งแต่ซีซั่นแรกอะที่มันแบบว่าตั้งแต่ ซี เอส ซี เอส ภาคภาคแรกบางที ที่คนเขาอะไรนะที่คนเขามาแพงแต่ก่อนมันไม่แพงขนาดนี้ไม่ฟิลพอมันเป็น ซี เอส สองอะเหมือนมันสวยขึ้น
อืม
New Factory ไม่เอาอยู่แล้วละสี่พันกว่าไอ้เหี้ย แล้วก็ไอ้ถลอกถลอกเล็กน้อยก็สวยแล้วก็สองพันโอ้โหกูเลยแบบ มองอีกอันนึงว่าอยู่พันหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าปืนทุกอย่างที่ขายออกไปเนี่ยจะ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 ซื้อทันหรือเปล่า หรือไม่หรือไม่ก็เก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อย พี่ขายตัวละครเลยนะเว้ย มีไอ้ที่อยากได้จัดโอเค
เอมี
อ้าวไอ้สัตว์ เอ้ย
มิดเยอะ
ไอ้เหี้ยนี่แม่งแม่นจังวะ
นี่เหรอ
A side. A side and middle.
มี
Middle and he's low.
โอ้โหฝรั่งแบก
I don't know about the last one. Middle, middle, middle.
เช่หูหรือเหยี่ยหูหูหูเหี่ยวด้วยว่ะ
หูฟังมันดี
<coughs> เฮ้ย เหี้ยเช่ ไอ้เหี้ยเช่โอ้โห ความมั่นใจไอ้สัตว์ ชักแม็กปืนไม่มีใครว่าแล้วเมื่อกี้ อ่ะโหจนเลยเหรอ เด็ดเข้ พี่ก็ซื้อออฟเลยว่ะ พี่ใจแม่งโหดนี่หว่า
พี่ผมว่าพี่แอบตรงนั้นไม่ได้แล้วว่ะไอ้เหี้ยนั่นมันรู้
อืม <laughs> ซื้อดีไปวะไอ้เหี้ย อืมโอ้ว่าซื้อไอ้เหี้ยเข้เขาซื้อว่ะ
แพงอยู่นะ
มาดิวะเฮ้ย เดี๋ยวพี่ลองซ้ายชิด ชิดแบบชิดจริงไม่ติงนังหน่อย โอ้โห สองตัวไว
And amen and palace.
โอ้โหออฟของแพงกันด้วยไอ้เหี้ย
เหี้ยปืน ไอ้บิมสโตนอะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย <laughs> กูชอบว่ะซื้อออฟ <laughs> ซื้อออฟ
แจกไงซื้อแจก
ซื้อออฟใช่ไหม ซื้อออฟใช่ไหม ไอ้สัส เดี๋ยว พี่พี่
I'm staying here.
พี่ว่าเดี๋ยวพี่ดักข้างใต้ดีกว่าข้างใต้มันยังพอมีสิทธิ์ลุ้นเอ้ยยังมีสิทธิ์รอดเลยเมื่อกี้แม่งโดนมันแฟดเร็วไอ้
เพื่อนไปเอพี่
เอาเหรอเออโอเค
A may smoke.
เฮ้ย
Amen one more.
One more amen. Amen one.
Hey, connector, connector. Green.
เอ้า
Two amen.
มันมาจากมิดระวังขวา
Both amen.
โอ้เต็มแล้ว น่ะ
Low, one low.
เฮ้ย
Last very low.
Triple, triple.
Triple, triple.
อุ้ย
Nice. Low, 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 low. Last.
กูอยากด่ามันมากเลย
Nice.
very low พ่อมึงอะน้องกูกดเป็นโหลอะไรไอ้สัตว์
เหี้ยกูโดนเข้าเต็มกระบาลเลยเหี้ย
ได้ได้ยินไหม very low last very low
How come was low?
very low พ่อมึง
โลก็ปวดหัว
But you killed him.
Who? Me?
Second last.
Can you can sell.
<laughs> very low ไอ้สัตว์ <laughs> ไอ้ อะไรฮะ
แบบว่าไม่อยากได้ skin หรอ
अच्छा, मैं वो कह रहा हूँ कि तूने हेडशॉट मारा था ना, इसलिए कह रहा हूँ कि मैं
เยอะ
एक minute.
ฟิวดันมันดันมันดันถอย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 
อุ้ย ตายผมตาย
Catwalk shot, one guy shot,
ข้างบน ตายมีอีกตัวพี่
one shot, one email.
Ladder room care. Last ladder.
สวยน้องอืมชอบสีฟ้าว่ะสีฟ้าน่าจะสวยกว่า
เพื่อนแม่งชอบพูดให้เราตื่นเต้นไอ้สัส
อืมฟิวเอานี่ไป
พี่ขอปืนหน่อยเลยยังไม่ได้เดี๋ยวปืนในไอเค
เอาเหรออ่ะสับกัน
ลากแบบลากแล้วแม่งเหินเลยอะ
Care B blue.
โอ้ยโคตรเกลียด timing เวลามันโผล่มาแล้ว หัวนัดเดียวเนี่ยไอ้เหี้ยโคตรเกลียดนะเวลาแบบเจอหน้ามันทีเดียวแล้วมันโป้งหัวเลย
C four B. Nice भाई। आप भाई नेगेव से कैसे मार रहे हो ऐसे सर?
เย็ดเข้นี่คนประเทศอะไรเนี่ยมึงบอกกูที
अरे
वो आपसे कैसे मार रहे लोंडे?
फिर एक भी
แล้วอย่างว่านะฟิวเหี้ยเราเล่นปิงหกสิบก็ต้องเจอไม่ใช่คนไทยไม่ไม่ใช่ไม่ได้เจอคนธรรมดาหรอกซาอุไม่ได้ไอ้เหี้ย
เดียว มันโยกทีเดียวมันเห็นก่อนเราให้ดูไอ้เหี้ยน่ะปิงสี่สิบเกือบทุกตัวเลย
เฮ้ยเดินแม่งเอาว่ะเฮ้ย
มีมีมีขวามีนะขวามี
मार इसे, मार मार मार। अबे
เพื่อนกูตายได้ไงอ่ะ
อุ้ย
connector.
อ้าวเฮ้ยฟิวอยู่ไหน
มิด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 
มิดเนี่ยเหรอ
ใช่มิดตัวหนึ่งออกไปซ้ายมืออะมันอยู่หลุมล่างอ่ะพี่
ไหนวะ
ล่าสุดมันอยู่ล่างแต่ผมไม่เห็นแล้วอะพี่มาลองมันอ้อมไปบี
ไอ้เหี้ยเท่โอเคดึงแล้วไอ้สัตว์
เพื่อนเอาเรื่องว่ะ
แม่งสามแม่งแม่งเอาเทคไนสามหัวเลยไม่ธรรมดาไอ้หนุ่ม โอ้โหไอ้ใจมึงซื้อปืนให้กูเลยดิเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ซื้อปืนให้กูด้วยไอ้เหี้ย
เนี่ยผมซื้อให้แล้วพี่
อ๋อโอเคเออว่างั้นไอ้หนุ่มอะไรอะ Discord อ๋อไปเราเข้าไปคุยกับมันไหมฟิว
<chuckles> เพื่ออะไรวะนั่น
Middle.
ไม่เรา
दो लोग तीन लोग middle. B short आ रहे हैं multiple.
จะตายเอาฟิวเยอะปะ
อุ้ย เยอะ
เฮ้ยเย็ดแม่เย็ดแค่
แน่ว่ะ
สัตว์นี่มันมือโปรนี่หว่า
Ladder room sweep for problem.
สบายแล้วกูตานี้โอ้โหสบายแล้วกูไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เงียบเลย
สุดยอดว่ะไอ้เหี้ยฝรั่งแบก
Okay.
อ๋อเขามีการเลื่อนขั้นเหมือนเดิมพันไว้ฟิล
Anyone spare me a weapon for this one?
เขาต้องตั้งใจเล่นอยู่แล้วฟิล
Roger that.
โอ้
ก่อน
ไหวอะน่ะ
ก่อนจะล่วงพี่ก็
มาได้ไหวไหวเฮ้ยเหี้ยมันแม่นจังวะเหี้ย
โอ้โหลงมา บึ้มบั้มเลย
A side.
โอ้ยเหี้ย
City close, city close.
เฮ้ยไอ้เหี้ยตาตาเขายิงเหี้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ย
Triple.
एक जंगल है।
ไอ้บริมสโตนเหี้ยเนี่ยมันแม่นจริงไอ้ เหี้ย
हो गया एंटी।
แล้วอย่างว่านะพี่แม่งเหมือนกับว่าเดินเดินไปให้มันแบบ
ใช่
คนแม่งยืนเฉยๆแม่งยืนเฉยๆไอ้เหี้ย
ต้องหามุมแอบเลย
नीचे नीचे
ไอ้เหี้ยเข้เขาไม่ยอมเขาจะจะเอาออฟ
दोनों ही है। शॉर्ट शॉर्ट आ गया, short short.
ไอ้พวกเหี้ยแม่งไม่สนหีแตกเลยนี่หว่าทะลุไฟมาเลยสัตว์
อืม
को आई मिड।
ฟิวมันดัน
ผมตายแล้วเหรอแม่งดันมิดมา
कनेक्टर के बाहर, कनेक्टर के बाहर दो बंदे, one connector.
มิดมิดมิด
आगे दोनों कनेक्टर, दोनों कनेक्टर।
เฮ้ย
เฮ้ยมันรู้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ย
अरे भाई
ไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ย
เนี่ยรู้ทุกจุด
แม่นจังวะไอ้เหี้ยแม่
Quiet before the storm.
ไม่เป็นไรนี่เอามา
แม่งยิงกันซะกูเขินเลย
บุกไหนดี บุกไหนวะ เอโอเคกูต้องเปิดสินะ
Oh, I agree. Yeah.
บิมมันแปลกๆมันไม่รู้ดิมันพูดยากว่ะ
ये वैलोरेंट वाले हैक कर रहे हैं।
แต่มันมันก็ยังสู้ คือพี่เจอ
แน่นอน
พี่โดนมันยิงอ่ะน่าจะหัวน่าจะหัวทุกทุกตาเลยเว้ยฟิว
หัวทุกรอบ
อืมโอ้โหเนี่ยมึงดูดิ
क्या कर रहा है भाई?
Throwing smoke.
เออ
Triple triple
หรือว่ากูไก่
Decoys out. Cover me while I plant.
ใช้ใช้ได้วะ <laughs> อ้าวน้องกูตายแล้วเนี่ยเอ้ยเราตายแล้วสอง
ตายตามที่เลย แม่งไอ้เหี้ยคมจัด
ไอ้พวกแรงหมื่นห้าจะเป็นยังไงวะเนี่ยแค่แรงหมื่นเดียววะเนี่ย นี่แค่แรงหมื่นเดียวเท่านั้นเองนะ ฮะ โอเคโอเค Discord ว่ะ Discord
Crossing the room blue.
ฮะ
Let's go ruin someone's day.
พูดถึงบลูบลู
Deploying smoke shield.
Right side nest, right side.
อือหือ
भाई आना फिर अगर
หัวเพื่อนกู
ऊपर है connector.
อุ้ยสายมี
connector connector short B short B short B short jungle क्या
สโมกก่อนพี่
Smoke down.
เอ้ยเย็ดดูโคล่ามาร์ช
เกือบแล้ว
ปืนที่อะไรวะกาลิโอไอ้สัตว์
Let's make a little chaos.
Deploying smoke shield.
Short forward, short forward.
Push. He spawn one.
One B.
ไอ้เหี้ยตัวล่อชั้นดีกู ลืมเช็คเฮ้ยโอ้
ไม่ยิงคมมากเลยนะแม่งคุม
ยอด
เอ เค ได้
B short.
Plant.
Ah, market, market.
มาร์เก็ตมาร์เก็ตกูจะตกแบบตกใจเอ้าตกใจทำไมเยอะแยะขนาดนั้น
Your plant, your plant.
เย็ดดู
Super
ปุตตะปุตตะเปลวลิเวอร์พูลแพ้ไม่สู้แมนยูได้ยังไง อะไรสองอะไรวะ ไอ้เหี้ยสองหนึ่งจริงๆว่ะ ไอ้สัตว์เป็นเหี้ยเนี่ย ของดีเนี่ยเหรอ <laughs> อ้าวเอเคใครอ่ะก็เอเคผมมาหลังกันอะ
Like it. And we're off. Look at us go.
เอาเลย เอเค
Enemy.
Nice.
โอ้
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยล้มทั้งยืนเลยสัตว์
เอาไงพี่จะแย่ข้างบนข้างบน
ไอ้สุดตรงไหนวะ
Connector. Connector.
I'm throwing a grenade. Throwing fire.
One more connector.
Got a stair. Remain, remain, last
Amen. Amen.
แย่ว่ะ
สามร้อยบาท
Nice.
ขอสองเรื่องหน่อยพี่
เอาเลยนะ
หนึ่งลูกซองอ่ะเอ้ยสองสองรัวๆอะ
ลูกศร
We must defend this land.
ดู
Smoke it.
เล่นอะไรเนี่ยโอเคจะได้เข้าถูกโอ้โหชิต
No, that is a no.
เอาอีกแล้วไอ้เหี้ยจะแม่นไปแล้วไอ้สัตว์มึงใครเนี่ย
No.
ไอ้เหี้ยโอ้ชิต
One stairs. Stairs, stairs, Solomon.
Throwing a flashbang.
A side. Under stairs, under stairs. Under stairs.
โอ้โหมันขึ้นมาข้างล่างพี่หลังระวัง
Behind, behind.
เฮ้ยแป๊บนึงนะกูว่าเล่นเล่นมิดง่ายกว่า
อืม
เล่นมิดเดียวเอาเอาสักกับจนเลยเหี้ย
Cheers.
Yes, yes, yes. All hell's about to break loose.
Throwing smoke.
Dead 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 आजा।
I agree.
Short มีตัวนึงอ่ะ
I'm throwing a grenade.
Take push yellow take.
I'm starting the fire.
ดูมิดดูมิด
<laughs>
In short.
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยยังไม่จบเว้ยไอ้หนุ่มแต่กูรู้อย่างเดียวอ่ะเพื่อน
มันไม่ให้มัน
มันแต่กูเห็นอย่างเดียวมันยิงเพื่อนทำไมก็ไม่รู้อ่ะ <laughs>
ฝั่งมันฝั่งมันเหรอ
เพื่อนเราอะยิงกันเองไอ้เหี้ย
อ้าว
<laughs> อีกคนนึงตกใจเลยไอ้เหี้ยยิงกูทำไมอ่ะไอ้หนุ่มกูก็วาย
จะดับปืนโหดรู้จักปะ
กูก็วายอยู่ว่ายิงทำไมไอ้เหี้ยสงสัยน่าจะ
Deploying smoke shield.
เกือบฟันโดนหัวใครไม่รู้
อื้อหือส
นี่จะได้วิ่งมาอย่างเดียว
ตาร์กลัวอีกแล้วเหรอมันมาด้วยกันเมื่อวะเนี่ย
Short.
Flashbang out.
Plant. Market care. G G.
Market window.
Mark.
เฮ้ย market
अरे वाह, लो है भोसड़ी का साइड के पीछे माँ चोद दे बहन करोड़े की। जा जेम्स डर गया।
สวย
Very good. It is over, my friends. We did it.
โอเคไอ้เหี้ยนั่นยิงอย่างกากแต่ตัวอย่างเท่
อืม <chuckles>